รายงานผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยจังหวัดแพร่ประจำปี 2567 ในพื้นที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ โดยทางอำเภอสองได้ดำเนินการตามตัวชี้วัดการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยจังหวัดแพร่ ตัวชี้วัดที่ 1 มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานการขับเคลื่อนโครงการระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ โดยมีการจัดทำทะเบียนฐานข้อมูลหรือคำสั่งโดยทางจังหวัดแพร่ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ 2 มีการประชุมในรูปแบบคณะทำงานอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง ซึ่งอำเภอสองได้จัดการประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาเพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวให้เป็นไปตามทิศทางเดียวกัน โดยการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาภาครัฐ ภาคเอกชน และอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการณห้องประชุมอำเภอสอง ภายหลังการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนได้มีการโทรประสานและวิดีโอคอลเพื่อติดตามการเรียนเสริมและพัฒนาการของเด็กกลุ่มเป้าหมายกับทางโรงเรียนทั้ง 7 โรงเรียนเป็นประจำทุกเดือน ตัวชี้วัดที่ 3 มีแผนปฏิบัติการในการสนับสนุนครอบคลุมโรงเรียนและนักเรียนกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยตัวชี้วัดที่ 3.1 แผนกิจกรรมการสอนเสริมโดยทางกิ่งกาชาดอำเภอสองได้ดำเนินการติดตามและประสานงานในเรื่องแผนกิจกรรมการสอนเสริมกับโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายทั้ง 6 แห่ง ตัวชี้วัดที่ 3.2 แผนกิจกรรมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนเป้าหมายเพื่อสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน 3.2.1 ลงพื้นที่เยี่ยมโรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย และร่วมกับทางโรงเรียนเพื่อทำการประเมินผลความรู้ความเข้าใจและการพัฒนาด้านการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของนักเรียน 3.2.2 มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสำรวจปัญหาความต้องการพร้อมทั้งหาทางแก้ไขกับครอบครัวของเด็กนักเรียน โดยทางกิ่งกาชาดอำเภอสองได้มอบถุงยังชีพของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 9 รายดังนี้ วันจันทร์ที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2568 ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กหญิงพิชยาเตรียมตัวและเด็กชายระพีพัฒน์อินตปัญญานักเรียนทั้งสองรายกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านป่าเลา ประชานุสรณ์ วันอังคารที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2568 ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กหญิงปวีณาพลอยสูงเด็กหญิงรัชวินบุญซ้อนเด็กหญิงวรัชยาหลายหกและเด็กหญิงสิริวรคุณพุทธเจริญนักเรียนทั้ง 4 รายกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านศรีมูลเรือง วัลลภราชรังสรรค์ และลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กชายจิติพัฒน์จำกิจกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านลอง ฟองจันทร์ราชอุปถัมภ์ และลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กหญิงวีรภัทราพุ่มภักดีกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนอนุบาล เทพสุนทรินทร์ วันอังคารที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2568 ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจสามเณรและติดตามผลการเรียนของสามเณรจำนวน 12 รูป ซึ่งส่วนใหญ่ครอบครัวมีฐานะยากจนมีปัญหาครอบครัวเช่นบิดามารดาเสียชีวิตหรือหย่าร้างอาศัยอยู่กับปู่ย่าตาและยาย วันพุธที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2568 ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กชายณัฐวัฒน์บุญเชิญกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ณ โรงเรียนบ้านเตาปูน พิชยาประชานุกูล ตัวชี้วัดที่ 3 3 แผนกิจกรรมจัดทำถุงยังชีพการศึกษาเสริมปัญญาเยาวชนเพื่อแจกจ่ายให้แก่นักเรียนที่ยากจนและนักเรียนกลุ่มเป้าหมายในวันที่ 7 14 และวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอสองร่วมลงพื้นที่ติดตามผลการเรียนการสอนและสอบถามปัญหาของนักเรียนเรื่องการเรียนภาษาไทยเพื่อให้มีการพัฒนาทักษะการพูดอ่านเขียนภาษาไทย ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเสริมสร้างปัญญาและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 10 ราย และในวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเสริมสร้างปัญญาและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับสามเณรจำนวน 13 รูป ตัวชี้วัดที่ 4 การปฏิบัติตามแผนเผชิญบูรณาการสนับสนุนการทำงานร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดโดยกิ่งกาชาดอำเภอสองได้ดำเนินการขอรับการสนับสนุนการตรวจสายตาและกรอบแว่นสายตาจากคุณพรชนกวรรณนิรันดร์เจ้าของบริษัท
The World Optical.
เพื่อแก้ไขปัญหาการมองเห็นของสามเณรจำนวน 3 รูปกำลังศึกษาณโรงเรียนวังฟ่อนวิทยา พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 นางธิติมาสุภาพันธ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่มอบหมายให้นางสุชาดาบุญทิพย์นายกกิ่งกาชาดอำเภอสองพร้อมด้วยคณะร่วมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ All in One จำนวน 1 เครื่องให้กับโรงเรียนบ้านลอง ฟองจันทร์ราชอุปถัมภ์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมธนาคารไทย ตัวชี้วัดที่ 5 มีแผนเผยแพร่กิจกรรมของโครงการผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ โดยทางกิ่งกาชาดอำเภอสองได้มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรมของโครงการผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ Facebook LINE และอื่นๆ ดังนี้ 1. ผ่านช่องทางไลน์ของกิ่งกาชาดอำเภอสองเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ 2 ผ่านทาง Facebook กิ่งกาชาดอำเภอสองจังหวัดแพร่ 3 ผ่านทางเว็บไซต์และสื่อประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย การขับเคลื่อนโครงการอำเภอสองได้ดำเนินการประสานงานสอบถามข้อมูลจากครูผู้รับผิดชอบ ครูประจำชั้นของเด็กนักเรียนทั้ง 10 รายในโรงเรียนกลุ่มเป้าหมาย 6 โรงเรียนและสามเณรจำนวน 13 รูปของโรงเรียนวังฟ้อนวิทยาและวางแผนในการลงพื้นที่ช่วยเหลือเด็กนักเรียนและสามเณรในเรื่องการประสานขอความช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการต่างๆ 1. เด็กหญิงพิชชาเตรียมตัวข้อมูลเดิมเด็กอาศัยอยู่กับตาและยายซึ่งอ่านหนังสือไม่ออกอาชีพรับจ้างครอบครัวมีฐานะยากจนซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของเด็กนักเรียนข้อมูลปัจจุบันเด็กสามารถอ่านได้บ้างแต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงแนะนำให้น้าข้างบ้านของเด็กช่วยสอน และฝึกทักษะการอ่านภาษาไทยของเด็กในช่วงวันหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์ผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าในวิชาภาษาไทยมีระดับผลการเรียน 2.5 และมีผลการเรียนเฉลี่ย 3.24 2. เด็กชายรพีพัฒน์อินตปัญญาข้อมูลเดิมเด็กอาศัยอยู่กับตาอายุ 65 ปีบิดาอายุ 37 ปีมารดาอายุ 27 ปีมีอาชีพรับจ้างรายได้ไม่แน่นอนซึ่งครอบครัวมีฐานะยากจนซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของเด็กนักเรียนข้อมูลปัจจุบันเด็กสามารถอ่านพยัญชนะสได้ดีมากขึ้นแต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าในวิชาภาษาไทยมีระดับผลการเรียน 2 และมีผลการเรียนเฉลี่ย 2.72 3. เด็กชายณัฐวัฒน์บุญเชิญข้อมูลเดิมเด็กอาศัยอยู่กับยายอายุ 71 ปีมีอาชีพรับจ้างรายได้ไม่แน่นอนครอบครัวมีฐานะยากจนอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียนเด็กอ่านและผสมคำไม่ได้จำพยัญชนะและสระไม่ได้ข้อมูลปัจจุบันเด็กสามารถอ่านพยัญชนะสระได้ดีมากขึ้น ผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าในวิชาภาษาไทยมีระดับผลการเรียน 4 และมีผลการเรียนเฉลี่ย 2.20 4. เด็กหญิงวีรภัทราพุ่มภักดีข้อมูลเดิมเด็กอาศัยอยู่กับตาและยายอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนบิดาและมารดาทำงานอยู่ต่างจังหวัดเด็กมีพัฒนาการเรียนรู้ที่ล่าช้าอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียนข้อมูลปัจจุบันเด็กสามารถอ่านได้บ้างแต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงแนะนำให้เด็กฝึกทบทวนทักษะการอ่านโดยให้พี่สาวที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นช่วยสอนและฝึกการอ่านผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าวิชาภาษาไทยมีผลการเรียนระดับ 1.5 และมีผลการเรียนเฉลี่ย 2.00 5. เด็กหญิงปวีณาพลอยสูงข้อมูลเดิมเด็กอาศัยอยู่กับตาและยายอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนพี่สาวกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กไม่สามารถอ่านผสมคำและสะกดคำได้ข้อมูลปัจจุบันเด็กมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงมากยิ่งขึ้นแนะนำให้เด็กมีการฝึกทบทวนการบ้านภาษาไทย โดยให้พี่สาวช่วยฝึกทบทวนให้ผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าวิชาภาษาไทยมีผลการเรียนระดับ 2.5 6. เด็กหญิงรัชวินบุญซ้อนข้อมูลเดิม เด็กอาศัยอยู่กับยายอายุ 64 ปีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียน เด็กสามารถอ่านคำผสมคำได้แต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงข้อมูลปัจจุบัน เด็กมีพัฒนาการการเรียนที่ดีขึ้นสามารถอ่านออกเขียนได้ดีมากยิ่งขึ้นผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าวิชาภาษาไทยมีผลการเรียนระดับ 3 7. เด็กหญิงวรัตยาหลาย 6 ข้อมูลเดิม เด็กอาศัยอยู่กับยายอายุ 48 ปีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียน เด็กสามารถอ่านผสมคำและสะกดคำได้เป็นบางคำและขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงข้อมูลปัจจุบัน เด็กมีพัฒนาการการเรียนที่ดีขึ้นสามารถอ่านออกและผสมคำได้แต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงและได้ให้คำแนะนำให้เด็กฝึกทักษะการอ่านผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าวิชาภาษาไทยมีผลการเรียนระดับ 3 8. เด็กหญิงสิริวรรณคุณพุทธเจริญข้อมูลเดิม เด็กอาศัยอยู่กับบิดาอายุ 48 ปีเป็นโรคเส้นเลือดแตกในสมองและมารดาอายุ 45 ปีอาชีพค้าขายรายได้ไม่แน่นอนอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของเด็ก เด็กสามารถอ่านผสมคำและสะกดคำได้บ้างแต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียงข้อมูลปัจจุบัน เด็กมีพัฒนาการการเรียนที่ดีขึ้นมีความมั่นใจในการอ่านผสมคำและสะกดคำได้มากขึ้นผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าวิชาภาษาไทยมีผลการเรียนระดับ 3.5 9. เด็กชายจิติพัฒน์จำกิจข้อมูลเดิม เด็กอาศัยอยู่กับบิดา มารดาแยกทางกัน อาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนอาจเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของเด็ก เด็กสามารถอ่านสะกดคำผสมคำได้เป็นบางคำ ข้อมูลปัจจุบันเด็กสามารถอ่านสะกดคำผสมคำได้มากขึ้นแต่ยังขาดความมั่นใจในการอ่านออกเสียง ครูประจำชั้นได้ดำเนินการสอนเสริมให้นักเรียนรายดังกล่าวอาทิตย์ละ 3 วันวันละครึ่งชั่วโมงผลการเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พบว่าวิชาภาษาไทยมีผลการเรียนระดับ 2.5 10. เด็กชายสิทธิพลแสงเขียนนักเรียนมีการย้ายสถานศึกษาไปเรียนณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 จังหวัดแพร่ รายชื่อสามเณรที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินทักษะด้านการพูดอ่านเขียนภาษาไทยโรงเรียนวังฟ่อนวิทยา พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ปีการศึกษา 2567 1. สามเณรนราพัฒน์ขัดสม ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านผสมคำได้ 2. สามเณรนพรัตน์มีรส ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านผสมคำได้มีความมั่นใจในการออกเสียงได้มากขึ้น 3. สามเณรไพศาลแหงมดี ปัจจุบันสามเณรยังสะกดคำไม่ได้ สามเณรทั้ง3รูปกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 4. สามเณรวีราธรบังหารปัจจุบันสามเณรอ่านประสมคำได้แต่ยังไม่มั่นใจในการอ่านออกเสียง 5. สามเณรณัฐวุฒิอุตมะ ปัจจุบันสามเณรอ่านประสมคำได้แต่ยังไม่มั่นใจในการอ่านออกเสียง สามเณรทั้งสองรูปกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 6 สามเณรณรงค์กรมีชัย สามเณรไม่มาเรียน ทางโรงเรียนมีการลงพื้นที่ติดตามนักเรียนพบว่าสามเณรดังกล่าวขอพักการเรียนหนึ่งภาคการศึกษาและจะกลับมาเข้าเรียนใหม่ในปีการศึกษาถัดไปโดยจะกลับมาเรียนซ้ำในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 7. สามเณรปิยวัฒน์ร่องเสเอียบ ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคได้ มีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงได้ดีมากขึ้น 8. สามเณรธงชัยจัดเชย ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคได้ มีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงได้ดีมากขึ้น 9. สามเณรเศรษฐวุฒิแก้วปินะ ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคยาวๆได้ชัดเจน และมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงมากขึ้นสามเณรทั้ง 10. สามเณรซัสสิริไพศาลเขียนสี ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคได้ มีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงได้ดีมากขึ้น 11. สามเณรณัฐกรสุวรรณเอ้ย ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคได้ มีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงได้ดีมากขึ้นสามเณรทั้ง 5 รูปกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 12. สามเณรนวพลถนนทอง ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคยาวๆได้ชัดเจน และมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงมากขึ้น 13. สามเณรวรัญยูสุจิต ปัจจุบันสามเณรสามารถอ่านเป็นประโยคยาวๆได้ชัดเจน และมีความมั่นใจในการอ่านออกเสียงมากขึ้นสามเณรทั้งสองรูปกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5